สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ทางสถานทูตจีนครับมีการแสดงความเสียใจต่อเหตุในการยิงที่พารากอนนะครับเรียกร้องให้มีการให้ทางการไทยเองกันเร่งรัดการจัดการคดีให้รวดเร็วแล้วก็ให้ตรงจุดที่สุดด้วยครับ
ค่ะ เพราะว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นสาวชาวจีนค่ะ
ครับ ครับ
เพจสถานเอกอัครราชทูตนะคะ สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยค่ะ ได้มีการเผยแพร่ท่าทีของสถานทูตจีน หลังเหตุยิงกันที่พารากอนค่ะ โดยสถานทูตจีนนะคะ เร่งให้ทางรัฐบาลไทย จัดการค่ะเหตุการณ์ยิงที่มีคนจีนเป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้าย โดยเร่งนะคะเปิดใช้กลไกฉุกเฉินตรวจสอบสถานการณ์ และทำงานร่วมกับฝ่ายไทยเพื่อจัดการปัญหาเรื่องนี้ และจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายกงสุลไปยังสถานที่เกิดเหตุเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ แล้วไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลด้วย ขณะนี้นะคะได้มีการค้นพบข้อมูลประจำตัวของผู้เสียชีวิตแล้ว แล้วก็ได้ส่งผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาล ซึ่งอยู่ในอาการคงที่ หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีไทย ก็ได้ไปเยี่ยมคนจีนที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ได้มีการโทรถึงนายหานจื้อเจียงนะคะ เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเพื่อแสดงความเสียใจค่ะ โดยเน้นว่าฝ่ายไทยจะสอบสวนแล้วก็จัดการเหตุการณ์นี้ตามกฎหมายอย่างรวดเร็ว แล้วก็เสริมสร้างนะคะจัดการเรื่องของความปลอดภัยสาธารณะ เพื่อเสนอเรื่องของสภาพแวดล้อมที่น่าเชื่อถือ และมีความปลอดภัยสำหรับคนจีนที่จะเดินทางมาประเทศไทยโดยเร็วที่สุดค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่ากระทบความเชื่อมั่นต่อการท่องเที่ยวแล้วก็คนที่เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยในขณะที่เราตั้งความหวังไว้อย่างสูงว่าต้องการนักท่องเที่ยวมาไทยให้ได้ถึง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ล้านคนในปีนี้นะครับ
อ่ะก็ลองต้องลองดูค่ะทำงานหนักกันหน่อยค่ะรัฐบาลชุดนี้นะคะ
ครับ
ดูว่าจะต้องมีการปรับแล้วก็เดินยังไงเพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาโดยเร็วค่ะ
ครับ